เป็นไงเหนื่อยแล้วลูกเหรอเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ เหนื่อยอ่ะลูกแต่มันสบายใช่ไหม สบายใช่ไหม สบายเอาเจ็บเลยสบาย หนูหลัง หนูก็เด็กดีหนูก็เด็กดีเห็นเพื่อนก็บินแล้วอยากบินใช่ไหมลูก
มันเข้าร่มไปหน่อยพี่
อยากบินหรือเปล่าหนูอยากบินหรือเปล่าเห็นเพื่อนบินแล้วอยากบินไหมฮะ บินไม่ได้เหรอแล้วนี่จะบินได้ไหม
บินเรียบๆ
มากบิน ต่ำ
มาไอ้มาร์คมาเร็ว มาร์คมาไอ้มาร์คมา
ๆมาร์คบินแล้วมาร์คบินก่อนเร็ว
มา มาเร็ว
แน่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 
ถ้าเอ๋ไปเดี๋ยวมันไปทางโน้นเอ๋ต้องเอาเข้ารังเลยเดี๋ยวมันบินตามแล้วเดี๋ยวมันไปทางโน้นจับยาก ต้องเอาเข้ารังเลยจ้ะ เอาเข้าเอาสองตัวนี้เข้ารังก่อนดีกว่า
ไอ้มาร์คมามามา
มาร์คบินแล้วมาร์คเร็ว ครับ
มาร์คมาเร็ว
อันนั้นใครอะครับ
มาร์ค
ใช่ครับอันนั้นใคร
อันนั้น ปอร์เช่มั้งครับ
โอเค ลงไปแล้ว
ไหนวะ ไหวไหมลูกไหวไหมเร็ว เร็วเร็วทางนี้มา มา
อืม
ลงได้แล้วได้แล้วได้แล้วเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
อืม้
โอ ย เอาแล้วใครอ่ะคนนี้ใครอีกอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยแล้ว
โอ้ยลุ้นแทบแย่เหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
แล้ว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 คนนี้ก็จะมาแล้ว
แล้ว นุ่นนุ่นมาแล้วมาแล้ว
ฮะ
แล้วแล้ว แล้ว
ฮะ โอ้ยเหนื่อยมากลูกเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
เออ เอามานี่ลูก
เก่งมาก
เหนื่อยเลย
มาเร็ว
เหนื่อยเลย
โอ้ยคนนี้เก่งเว้ย
อ่ะอ่ะอ่ะกลเก่งนุ่นนุ่น
เหนื่อยเลยโอ้โห
บินไปเรียกตัวนู้น
บินไปเรียกละเรียกกันเร็ว
ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
มาลูกมาเร็ว
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เร็วมาเร็ว
ใครเนี่ยปอเช่เหรอ
ปอเช่เร็ว
ปอเช่ ปอเช่ครับ
ไปอ่ะลูกมาแล้วมาเร็ว
ปอเช่ครับ
มา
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 ปอเช่มา
มา
ไปเราได้แล้วโอ้
สุดยอดเลย
โอ้โห
เก่งมากเก่งมากโอ้โหเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
มาไหมตัวนู้น
เหลือตัวนู้นตัวหนึ่ง
ไอ้มาร์คบินเป็นไหมบ้าง
เหลือตัวโน้นนะเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวมา
เดี๋ยวไปรับต้องไปรับเพราะ
ซีซ่าเดี๋ยวก็มาให้พักไหน
ไม่เดี๋ยวต้องเอาเข้าเข้ารังก่อนไม่งั้นยิ่งไปมันก็บินแล้วมันจะวนไปแล้วมันจะเหนื่อยขาดใจแล้วมันจะไปเกาะกันที่จะสเปะสปะหมดละ
เหนื่อย
เอออยู่ในรังก่อนนะลูกนะ
หลบร่มวะ
เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ไปเข้ารังตรงโน้น
กลัวแดดกันเหรอ